สทนช.ภาคหนึ่งจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้ในการรับรู้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องนคราแอทไนน์ โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคหนึ่ง กลุ่มประสานงานกลุ่มน้ำยม นายสมชาย อำพันการ ปลัดจังหวัดแพร่ ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำระดับลุ่มน้ำ แผนป้องกันและการแก้ไขภาวะน้ำแล้งและน้ำท่วม ในพื้นที่ลุ่มน้ำลุ่มน้ำยม ทั้งนี้นายอนันต์ เพชรหนู ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ภาคหนึ่ง ได้กล่าวต้อนรับและกล่าวรายงาน การจัดประชุมในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ได้มีวิทยากรได้มากล่าวบรรยายอธิบายแผนแม่บท การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี การจัดทำแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำผ่านระบบ ที ดับเบิลยู พี โดยผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำแผนโดยมีคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ คณะกรรมการลุ่มน้ำยม คณะอนุกรรมการ ทรัพยากรน้ำจังหวัดเข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งร้อย คน อันหนึ่งทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคหนึ่งได้จัดการประชุมก็เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจให้กับคณะกรรมการทั้งสามส่วน ได้มีภูมิความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับน้ำอาทิ เช่น การจัดการน้ำอุปโภคบริโภค การสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิต การเกษตร และอุตสาหกรรม การจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย การจัดการคุณภาพน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ การอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่า ต้นน้ำที่เสื่อมโทรม และป้องกันการพังทลายของดิน โดยทั้งนี้การประชุมได้ดำเนินไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กิติพรดวงจันทร์ จอยน้อยผลสุโขทัย ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน